ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สาม มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ บาร์เซโลนาเสนออุสมานเดมเบเล่ให้กับทางแมนยูเพื่อจะแลกตัวกับทางอองโตนี่มาร์ซิยาลจริงหรือไม่ โดยงานนี้ทางบาร์เซโลนาได้พร้อมนะฮะรายงานตนเองเพื่อให้อุสมานเดมเบเล่นั้นไปที่แมนยูให้จงได้ในการจัดการแลกเปลี่ยนที่เกี่ยวข้องกับทางปีศาจแดงในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยยักษ์ใหญ่แห่งคาตาลันนะฮะเซ็นสัญญากับทางเฟอร์รานโตเรสจากทางแมนซิตี้ในช่วงเริ่มต้นของตลาดซื้อขายนักเตะกลางฤดูกาลนี้ แต่ในการที่จะลงทะเบียนแข่งทีมชาติสเปน บาร์เซโลนานั้นจำเป็นจะต้องลดค่าจ้างของนักเตะคนปัจจุบันบางส่วนนะ ซึ่งทางเดมเบเล่เองก็ลงเล่นในทีมของชาบีเพียงแค่ ห้า เกมในลาลิกาสเปนในฤดูกาลนี้ สาเหตุหลักมาจากปัญหาการบาดเจ็บ และก็สัญญาณปัจจุบันของแข้งวัยสี่ปีรายนี้กำลังจะหมดลงในถิ่นคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งตามการรายงานของเอราของสเปน บาร์เซโลนาน่าจะกระตือรือร้นที่จะเสนอเดมเบเล่เนี่ยให้กับทางแมนยูซะในข้อตกลงแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเห็นมัสยานนี้ย้ายไปที่ทางที่ตรงกันข้ามกับทางโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ ซึ่งทางปราบลังนิกยืนยันแล้วว่านักเตะหัวสุดรายนี้มีความปรารถนาที่จะออกจากทางแมนยูในช่วงเดือนนี้ เพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นมีโอกาสในการลงเล่นมากยิ่งขึ้น โดยบอกว่ามัสยานนั้นจะรีบคว้าโอกาสที่จะหาเวลาในการเล่นเกมนี้ที่บาร์เซโลนา ซึ่งมัสยานก็ทำไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด นัด นับตั้งแต่ย้ายมาที่แมนยูในปี สองพันสิบห้า แต่เขาไม่น่าจะถูกใจสำหรับทางบาร์เซโลนานะ โดยที่ปีศาจแดงนั้นต้องการค่าตัวสูงส่งสำหรับแข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรดีลระหว่างบาร์เซโลนากับทางแมนยูในการแลกตัวกันในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลเศรษฐกิจคู่ระหว่างแมนยูปะทะกับทางวูฟแฮมป์ตันในช่วงเย็นของวันนี้ โดยบริการนะผมการแข่งขันฟุตบอลทางภารกิจคู่ระหว่างแมนยูเจอกับทางวูฟแฮมป์ตันจะแข่งขันกันในคืนวันจันทร์ที่ สาม มกราคม เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านของเรา ซึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง ทู พรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง ในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เริ่มจากที่ฝั่งทางแมนยูกันก่อนก็แล้วกัน โดยปีศาจแดงแมนยูนะฮะกลับมาทำผลงานที่ค่อนข้างจะดีกันอีกครั้ง เมื่อยังไม่แพ้ใครเลยนับตั้งแต่แยกทางกับทางนารุอมสำหรับ ห้า นัดหลังในลีกเนี่ยชนะไป สี่ เสมอไป หนึ่ง โดยเกมล่าสุดนั้นคือการเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไป สามต่อหนึ่ง และเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด แต้มจากทั้งหมด สิบแปด นัด รั้งอันดับ เจ็ด ของตารางคะแนน สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ราฟรังนิกจะยังคงไม่มีปอลป๊อกบาและก็เอริกบายี่ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรวมทั้งวิกเตอร์ ลินเดอเลิฟที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่จะได้บรูโน่ เฟอร์นันเดสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมร่วมกับทางแกนหลักรายอื่นที่ยังคงฟิตสมบูรณ์แบบและก็พร้อมจะลงสนามโดยเกมนี้เจ้าถิ่นจะยังคงมาในระบบ สี่ สอง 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 นะฮะแผงหลัง สี่ คนประกอบไปด้วยเทโก้ ดาโลด ราฟาเอล วาราน แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และก็ลุคชอส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวรับจะใช้สกอตต์แม็กโทมิเน่ยืนคุมเกมร่วมกับทางเฟร็ดขณะที่คู่กองกลางตัวรุกจะส่งเจดอนซานโชลงประสานงานกับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสโดยมีคริสโน โรนัลโดและก็มาคัส แรชฟอร์ดคอยไล่ล่าตาข่ายในครั้งนี้ เรามาดูสภาพความพร้อมอีกฝั่งหนึ่งก่อนนี้ก่อนนะฮะของทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ โดยกันนี้ผู้มาเยือนอย่างทางหมาป่าวูฟแฮมตันเนี่ยฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมายังคงไม่สม่ำเสมอมากมายนักโดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดนี้ชนะไป หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไปอีก สอง ทว่าเกมล่าสุดสามารถเปิดบ้านเจ้ากับทางเชลซีไป ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อราวครึ่งเดือนที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้มจากทั้งหมด สิบแปด นัดรั้งอันดับ เก้า ของตารางคะแนนสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้บรูโน่ ลาสยังคงต้องพบกับปัญหาในการจัดทัพเมื่อจะขาดแข้งที่ยังบาดเจ็บอยู่หลายรายไม่ว่าจะเป็นเปโดรเนโต จอห์นนี่ กราสโต เยสัน มอนสเกรา และก็ฮวนฮีซาน ส่วนในรายของฟาบิโอ ซิวา รายานไอชนูรี และก็วินรีโบลี่ ยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตอีกครั้ง คาดกันว่าเกมนี้ทีมเยือนจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะฮะ โดยแนวรับ สาม คนประกอบไปด้วย แม็กคิวแมน คอนเนอร์ คาจี และก็โรแมงอาซาอิส ส่วนวิงแบ็กสองฝั่งจะเป็นเนลสัน เชเมโด กับทางเฟอร์นันโด มาซาล ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางจะใช้โรเบน เนเวส ยืนคุมเกมร่วมกับทางชูอัล มูซินโญ โดยมีอาดามาตาโอเร่ ราอูมคิมิเนส และก็ฟานเชสโก ตรินเกา เป็นสามประสานแดนหน้าในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะฮะ ทางฝั่งทางแมนยูนั้นก็จะมี ดาบิด เด เคอา ดิโอโก้ ดาโลด ราฟาเอล วาราน แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ลุคชอ สกอตต์ แม็กโทมิเน่ เฟร็ด จิดอนซานโช บรูโน่ เฟอร์นันเดส คริสโน โรนัลโด และก็มาคัส แรชฟอร์ด ส่วนทางฝั่งนะผมทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะฮะ ก็จะมีโชเซ่ซา แม็กคิแมน คอนเนอร์ คาจี โรแมง ซาอิส เนลสัน เชมิโด โรเบน เนเวส ชูอัล มูรินโญ่ เฟอร์นันโด มาซัน อาดามา ตราเล่ ราอูม คิมิเนส และก็ฟานซิสโก ตรินเกานะฮะ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมและผมงานนี้ทางฝั่งแมนยูนั้นคือวันที่ห้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งต่อศูนย์ วันที่แปดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอยังสบอยหนึ่งต่อหนึ่ง วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะนอริชซิตี้หนึ่งต่อศูนย์ วันที่สิบเก้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอนิวคาสเซิลหนึ่งต่อหนึ่ง แล้ววันที่สามสิบเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะชนะเบิร์นลีย์ไปสามต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทางวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นั้นงานนี้ก็จะมีวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเสมอเบิร์นลีย์ไปศูนย์ต่อศูนย์ วันที่สี่เดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด แพ้ลิเวอร์พูลศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด แพ้แมนซิตี้ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่สิบห้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะไบรตันหนึ่งต่อศูนย์ และก็วันที่สิบเก้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอเชลซีไปศูนย์ต่อศูนย์ โดยการนี้ปีศาจแดงทำได้แค่บุกไปเสมอกับทางสาริกาดงเมื่อสัปดาห์ก่อนทว่าเกมล่าสุดนี้พวกเขาก็กลับมาเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้แบบไม่ยากเย็นทำให้น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาสู่ทีมได้พอสมควรนะส่วนทีมเยือนอย่างทางทัพหมาป่าเนี่ยที่ไม่ได้ลงแข่งขันมากกว่าครึ่งเดือนแม้จะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายที่ได้พักมาอย่างเต็มที่ก็ตามแต่ในทางกลับกันมันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความไหลลื่นของเกมเมื่อพวกเขาต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการปรับจูนจังหวะเข้าหากันโดยเฉพาะเรื่องของการผลิตสกอร์ที่ยังคงเป็นปัญหาหลังเพิ่งยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นจากทั้งหมดหกนัดหลังสุดในครั้งนี้ โดยหากเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นนะฮะรวมทั้งสถิติการพบกันในช่วงหลังแล้วแมนยูนั้นก็ยังดูเหนือกว่าอยู่พอสมควรทว่าหากเจาะลึกลงไปในรูปเกมจะพบว่าที่พวกเขาเอาชนะวูฟได้ในแต่ละครั้งนั้นก็ไม่ใช่งานที่ง่ายเลยฉะนั้นจึงคาดกันว่านี่จะเป็นอีกครั้ง ที่ผีแดงนั้นอาจจะต้องเจอกับงานที่เหนื่อยไม่ใช่น้อยโดยในช่วงแรกนั้นอาจจะมีความอึดอัดอยู่บ้างนะแต่หากปลดล็อกยิงประตูแรกได้เมื่อไหร่ก็ตามก็มีโอกาสที่ลูกสองจะตามมาสุดท้ายแล้วจึงเชื่อมาว่าเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายเก็บชัยสามแต้มนี้ได้สำเร็จในครั้งนี้ นะแล้วผมเป็นว่างานนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันในช่วงค่ำคืนวันนี้เวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีอย่าลืมไปเชียร์พวกเขากันนะครับแมนยูสู้ๆ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ มูร้องโรม่าคว้าบาเรนดาวรุ่งผีได้ไหม โดยโชเซ่ มูรินโญ่เทรนเนอร์ของโรม่านะฮะตกเป็นข่าวว่าต้องการจะสัญญาคว้าตัวชารีเวลเรนดาวรุ่งสารพัดประโยชน์ของแมนยูมาร่วมทีม โดยเป็นการรายงานระบุเลยว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ทางมูรินโญ่ยังคุมสเปอร์อยู่นั้นเขาก็แสดงความสนใจดาวเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้อยู่แล้วโดยก่อนหน้านี้ทางเวลเรนนั้นมีตำแหน่งหลักก็คือมิดฟิลด์แต่ปัจจุบันเขามักจะถูกจับส่งลงสนามตำแหน่งแบ็คขวาโดยดาวรุ่งรายนี้ได้รับการจับตามองค่อนข้างจะมากเลยนะระดับเยาวชนและก็เคยถูกเรียกตัวไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูบ้างแล้วในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยทางนั้นอมโอเรกชาอดีตผู้จัดการทีมในครั้งนี้ โดยในฤดูกาลนี้เบลเรนเนี่ยลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น สิบสี่ นัด ให้กับทีมระดับยู ยี่สิบสาม ปี โดยเขาทำไปทั้งสิ้น หนึ่ง ประตู และก็ สี่ แอสซิสต์ ซึ่งทางมูรินโญ่อยู่ตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนยูตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบหก ถึงธันวาคมปี สองพันสิบแปด และการรายงานก็เปิดเผยแล้วว่าเขาประทับใจดาวรุ่งรายนี้เป็นอย่างมากสำหรับทางเวลเรนนั้นเกิดที่ซันฟอร์จโดยสัญญาของเขากับทางแมนยูจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ เป็นว่างานนี้ผมต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าน้ำมูสนใจจริงแท้แน่นอนแค่ไหนต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ